กุ้งแม่น้ำทอดเกลือนะคะ นัวมาก กุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยทุกคน อันนี้ก็คือเป็นตัวละห้าขีดนะคะ ดูดิ ใหญ่เท่าแบบฝ่ามืออะอันเนี้ย อันเนี้ยจานใหญ่นะเนี่ย เพื่อนๆดูมันดิ เยิ้มสุดๆอืมทำถึงเกินดูหัวเขาจะใหญ่เท่าหัวฉันแล้วอ่ะอืมอืมโอ้โห โหดปะโหดเลย เพื่อนเลอะหมดแล้ว โอ้ มันกุ้ง นี่นะ โอ้โห